วันนั้นวันที่ยี่สิบเก้าพี่เดือนเมษายนเวลาก็ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆอุ้ยหน้าขนาดใหญ่ครับพี่
เป็นวิลล่าขนาดใหญ่ไหม คือตั้งอยู่บนเขาหรือไงฮะ
เป็นเนินเขาผมอะได้ภาพมาเป็นคนแรกเลยที่ว่าแหม่มตายครั้งแรกศพอยู่บนเตียงผ้าใบนะครับ
คือลักษณะเหมือนเธอมองวิวเป็นครั้งสุดท้าย
ประมาณนั้นครับครับ
แล้วเธอยิงยิงตัวเองนะฮะ
ครับเจ้าที่ของทีมแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนเขาคิดว่าแหม่มยังไม่ประสบชีวิตก็นำร่างลงมาไว้ที่พื้นและนอนนอนนั้นหัวเนี่ยไปอีกทิศทางหนึ่งสลับกับที่ยกลงมาไว้ข้างล่างแต่ในขณะนั้นน่ะ
โอเค ครับ
ทราบว่าอาวุธปืนที่แหม่มใช้เนี่ยก็ล่วงตกมาอยู่ที่พื้นเช่นกัน
แล้วลักษณะนี้คือปืนตกอยู่ข้างไหนครับของเตียง
อยู่ข้างข้างฝาละ
แล้วกระสุนเข้าไหนฮะ
เข้าขมับซ้าย
เข้าขมับซ้าย
ครับทะลุ ทะลุฝา
ใช้มือไหนจับครับ
ไง
มือซ้ายครับ
มือซ้ายยิงนะ
ใช่มือซ้ายจับแล้วก็จ่อที่ขมับซ้ายเนี่ยครับ
เออเอาแล้วปืนไปตกขวาได้ไง
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนเตียงและปืนน่าจะอยู่บนที่ ล่าง ขณะที่เจ้าหน้าที่ ไป ยกศพ
อ๋อ
ลงมาเพื่อตรวจร่างกาย
ปืนเลยหล่น
ปืนก็หล่นไปที่พื้น
ทีเนี้ยไอในมุมของกล้องกล้องเนี่ยมันถูกดันขึ้น
ถูกดันขึ้นครับ
อันนี้คือกล้องมันมันแทงลงข้างล่างป่ะ
คือมันคล้ายๆตัวทีอ่ะน่าจะดึงลงมา
ดึงลงแต่ว่าจริงๆแล้วพอหลังจากดันกล้องลงปุ๊บเนี่ยทางฝั่งคุณแคทเธอรีนก็ยังเดินเข้าเดินออกอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ก่อนจบชีวิตตัวเอง
คือในส่วนตัวนะครับซึ่งมันก็มีลักษณะของกล้องวงจรปิดที่มันแสดงถึงพฤติการพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า นะไม่มีบุคคลอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตาย
คือทางฝั่งป้าติ๋มเองเนี่ยรู้จักกับคุณแคทเธอรีนมาสิบเจ็ดปี
ครับ
นะครับแต่มาอยู่สมุยเนี่ยสิบสองปีแล้วสร้างบ้านคือสร้างวิลล่าทั้งหมดเนี่ยห้าหลัง
แล้วก็จำหน่ายไปแล้วสามหลังเหลืออีกสองหลังที่ยังไม่ได้จำหน่าย
อืม เนี่ยครับ
เห็นว่าเห็นว่าจะโอนให้ให้กับทางสามีเก่าอดีตสามี
แล้วก็สร้างหลังที่เธอเองเนี่ยจบชีวิตตัวเองเนี่ย
ครับ
อีกหนึ่งหลังไว้เพื่อเป็นสมบัติส่วนตัว
คือหลังจากเกิดเหตุวันนั้นอ่ะ เขาเห็นป้าติ๋มแกพูดว่าแกเป็นคนสนิทนะ เราก็อ๋อคนนี้สนิทก็อยากได้แหล่งข่าวเราก็สัมภาษณ์คนเลยทีนี้เราก็ถามว่า พินัยกรรมเนี่ยป้ารู้สึกยังไงที่แหม่มทำพินัยกรรมให้แกบอกว่าแกไม่อยากได้พินัยกรรมอยากได้อยู่กับแหม่ม
ทีนี้มูลเหตุน่าจะมาจากอะไร
ป้าติ๋มคนนี้แกบอกว่าอาแหม่มเนี่ยมีอะไรเนี่ยจะคุยให้กับป้าแม่บ้านเนี่ยคือถือเป็นคนสนิทเลยทุกเรื่อง
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องป่วยจะไปโรงพยาบาลจะบอกทุกเรื่อง แล้วก็ในคืนเดียวกันน่ะก็แหม่มคนเนี้ยส่ง message message ส่งไปที่โทรศัพท์ของป้าติ๋มแต่ป้าติ๋มไม่ได้อ่านแกบอกว่าพรุ่งนี้
อืม
เราเจอกันนะเราต้องพูดคุยกันอีกเยอะมันมีเรื่องซับซ้อน
อันนี้เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสในนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับแปลเป็นไทยออกมาแล้วนะครับคือคุณแคทเธอรีนบอกแบบนี้บอกว่าถนนของฉันสิ้นสุดแล้วที่นี่ฉันคิดอย่างจริงใจว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ด้วยเหตุนี้ฉันจึงเลือกคุณให้เป็นผู้ดำเนินการของฉันไม่มีอะไรซับซ้อนสำเนาพินัยกรรมของฉันอยู่ในตู้นิรภัยของฉัน
อื
ฉันอยากจะเผาศพและเอาขี้เถ้าของฉันไปไว้บนเกาะส่วนบริษัทที่มีอยู่เป็นบริษัทวิลล่าที่มีทั้งหมดของฉันเหลืออีกสองหลังขอคืนให้แฟนเก่าของฉันและบัญชีธนาคารอีกบางส่วนขอให้คุณส่งมอบแมวทั้งสามตัวที่ฉันรักฉันขอมอบโทรศัพท์เครื่องนี้ซึ่งไม่มีรหัสให้คุณด้วยฉันชำระค่าสมัครสมาชิกไว้แล้วเป็นเวลาหลายเดือนและโปรดแจ้งบุคคลต่อไปนี้ในฝรั่งเศสว่าฉันตายแล้วได้แก่เป็นเพื่อนของฉันในฝรั่งเศสมีเพื่อนของแม่อุปถัมภ์ของฉันมีอดีตสามีของฉันมีลูกพี่ลูกน้องของแม่และลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ฝั่งแม่พร้อมทั้งเธอเองยังได้มีการเล่าถึงความทุกข์ทรมานจากอาการป่วยของเธอตกลงแล้วเนี่ยทางฝั่งของคุณแคทเธอรีนเนี่ยให้ป้าติ๋มมีอะไรบ้างครับ
เท่าที่ทราบรถยนต์คันเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์
ครับ รถยนต์หนึ่งคัน
หนึ่งคันแล้วก็เห็นว่าในมีแหวนเพชรหรือว่าสร้อยอะไรต่างๆที่อยู่ในตู้เซฟแล้วก็เงินก็ไม่ทราบจำนวนส่วนบ้านที่เป็นวิลล่าตรงนั้นนะเท่าเท่าที่คร่าวๆจากเราที่อยู่ในเกาะสมุยนะ <coughs> ก็ประเมินค่าประมาณยี่สิบห้าล้านถึงสามสิบล้านเฉพาะวิลล่าหลังนั้นแล้วก็เนี่ยทางขึ้นเนี่ยทางขึ้นเนี่ยสองไร่ก็ประมาณไม่เกินสิบล้านประมาณเจ็ดล้านถึงแปดล้าน
จริงเหรอ
ครับ
คือไม่ได้ติดทะเลใช่ไหม
ไม่ติดทะเลห่างกันเยอะครับ
กรณีของการเซ็นพินัยกรรมเนี่ยถ้าสมบูรณ์ก่อนมันต้องเป็นแบบไหน
โดยส่วนใหญ่ที่มาพบผมเนี่ยนะครับก็จะให้เราออกใบรับรองแพทย์เพื่อยืนยันสติสัมปชัญญะแล้วจะไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองคราวนี้คำว่าพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยจริงๆก็คือไปทำที่เขตหรือที่อำเภอนะครับคราวนี้เวลาไปเนี่ยจะไปทำที่เขตหรืออำเภอเขาต้องการใบรับรองแพทย์ยืนยันสติสัมปชัญญะเจ้าที่เนี่ยไม่ได้แค่บอกให้เซ็นให้เขียนให้อะไรอย่างเดียวนะเขาก็ประเมินเหมือนกัน
อืม
ประเมินว่ามีสติตามที่หมอเขียนมาด้วยหรือเปล่าก็เป็นการประเมินสองชั้นเวลาเขาจะแย้งกันเนี่ยในเรื่องของมรดกเนี่ยเราไปขึ้นในชั้นศาลเขาจะแย้งว่าในขณะที่ทำเนี่ยมีสติไม่มีสติโดยส่วนใหญ่เนี่ยคำว่ามีสติไม่มีสติเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของโรคสมองเสื่อม
อืม
เพราะคนทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุ
ผมให้เห็นภาพต่อไปนิดนึงว่าพินัยกรรมตามกฎหมายไทยกำหนดว่าจะต้องทำตามแบบ เท่านั้นครับ แบบของบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมดห้าแบบแต่หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบแบบที่หนึ่งก็คือพินัยกรรมฝ่ายเมืองที่พี่หมูบอกว่าให้ไปทำที่อำเภอแบบที่สองเป็นแบบธรรมดาก็จะเป็นแบบที่มีการไปนั่งคุยกับทนายความมีการพิมพ์รายละเอียดต่างๆทั้งหมด
โอเค
ไอ้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบธรรมดาที่ต้องเซ็นต่อหน้าพยานสองคนแบบที่สามที่สำคัญก็คือแบบเขียนเองทั้งฉบับคำว่าเขียนเองทั้งฉบับจะต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองเจตนารมณ์ของกฎหมายในข้อที่สามเนี่ยต้องการที่จะให้เห็นว่าเขามีสติสัมปชัญญะไอ้แบบที่สามเนี่ยไม่ต้องมีพยานไอ้แบบที่สามเนี่ยห้ามแปะโป้งห้ามใช้นิ้วแปะโป้งครับ
อืม
ต้องเขียนลายเซ็นเท่านั้นถ้าไม่มีตามนี้ ถือว่าเป็นโมฆะหมดครับจากข้อเท็จจริงที่ได้มีการฟังกันมาตอนต้นเนี่ยก็เห็นว่ามีการทำพินัยกรรมเก็บไว้ในตู้เซฟ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการทำแบบที่สอง โดยการที่ว่ามีการทำแล้วก็มีการเก็บไว้ที่ทนายความหนึ่งฉบับ แล้วก็ตัวของผู้ตายเนี่ยเก็บไว้หนึ่งฉบับ
อืม
นะครับ ผมก็แค่มองว่าในกรณีที่ปรากฏเป็นภาพในมือถือน่าจะเป็นเรื่องของผู้ตายแจ้งดีเทลรายละเอียดไปให้ผู้ที่รับผลประโยชน์รับทราบ
อยากจะบอกอะไรอีกไหม
ก็อยากจะบอกป้าติ๋มว่า ให้กำลังใจนะพี่ให้กำลังใจแล้วให้มีสติ ในการที่จะ นำร่างของผู้เสียชีวิตไป ฌาปนกิจ